ไป นะในการที่สวนธรรมพุทธนะโมพุทธายะ นะ ในการสร้างองค์พระใหญ่องค์พระพุทธชินราชนะ มีสองชั้นนะชั้นล่างเป็นที่สวดมนต์นะเป็นห้องโถงอาคาร ยี่สิบคูณยี่สิบ เมตรนะแล้วก็ ชั้นบนเป็นองค์พระหน้าตักสิบสองเมตรสูงสิบเก้าเมตรนะ สถานที่ สวดธรรมนะเพราะอะไรทำไมจึง ได้มา สร้างพระใหญ่นะ เพราะเหตุใดนะวัตถุประสงค์นะเพื่อ ต่อสืบทอดนะพระธรรมคำสอน นะ ในพระพุทธศาสนาและก็เพื่อสร้างองค์พระ เพื่อความมั่นคงนะความเลื่อมใสศรัทธา ในองค์พระธรรมองค์พระพุทธนะ พระสงฆ์นะผู้ประพฤติปฏิบัตินะ ตรงต่อหลักธรรมนะหรือ เพื่อเป็นความมั่นคงใน นะ สมัย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ ถ้าองค์พระเสร็จก็เป็นที่สักการะบูชานะไว้สืบรุ่นลูกหลาน อีกไปหลายร้อยปีนะหรือจะอยู่เป็นพันปี นะได้สร้างไว้ ให้เป็นตำนานนะวันข้างหน้านะ ว่า ในสมัย นะ กึ่งพุทธกาล นะเลยมา เป็น สองพันห้าร้อยหกสิบ กว่า หกสิบสี่ นะพระพุทธศาสนายังรุ่งเรือง ยังมีคนเลื่อมใสศรัทธา จึงสร้างองค์พระองค์พระใหญ่ ด้วยกำลังศรัทธา นะด้วยร่วมมือร่วมใจนะผู้ มีความเลื่อมใสศรัทธาในบุญกุศล ค้ำหนุนใน พระพุทธศาสนา นะเพื่อเป็นมงคลในประเทศชาตินะ เพื่อ เป็นมิ่งขวัญนะ แต่ ผู้คนนะไม่ว่า จะอยู่ชาติไหนนะเชื้อชาติไหน เพื่อเป็นนะ คำหนุนในนะองค์พระมหากษัตริย์ใน ประเทศชาตินะกว่าจะได้ก่อเกิดขึ้นมานะในการรวบรวม ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นปึกแผ่นนะในการ สร้างองค์พระพุทธชินราชนะ พระพุทธชินราชนี่ ที่มาที่ไปประวัตินะก็ เป็นที่สร้างได้ยากนะ เป็นบุญของ ผู้ที่มีบุญร่วมสร้างนะ ร่วมสามัคคีกัน ร่วมแรงร่วมบุญ เกิดจากคนที่ศรัทธา ศรัทธา ก็ปฏิบัติ ศรัทธาเชื่อในหลักธรรมคำสอน นะจึงจะมา มีใจร่วมบุญ นะ เพราะว่าองค์พระ คือการเชื่อ ในพระธรรมคำสอน นะการที่จะจะเชื่อ เราก็ต้อง ปฏิบัติดู และลองทำ ว่าหลักธรรมนำพาชีวิต นำพาให้เราพ้นทุกข์ แต่ถ้าเราไม่เชื่อ ก็ยากที่จะร่วมบุญได้ มันรู้สึกว่า มันไร้สาระในการสร้างพระใหญ่นะ ทำไมถึงสร้างมีเหตุมีผลนะ สร้างไว้ นะ เป็น รูปธรรม นะไว้ต่อไปเมื่อจากไป อดีตเป็นตำนานก็ได้ศึกษาค้นคว้า นะพระองค์นี้ เกิดขึ้นในพศไหนนะ เมื่อคนรุ่นสร้างจากไปแล้วนะแต่ยังมีตำนานไว้ให้ เมื่อเรากำลังค้นฟ้านะเมืองโบราณสมัยก่อน หรือพระโบราณนะ สมัยพุทธกาลก็ดีนะ ก็มีการ ค้นคว้าหาว่าสร้างพศไหนนะยุคไหน เหมือนกันในปัจจุบันที่เราสร้างก็ไว้วันข้างหน้าลูกหลาน สืบทอดกันไป นะก็จะเป็นตำนานนะ ในกึ่งพุทธกาล นะยังมีพระธรรมคำสอน ยังมีคน เชื่อมั่นศรัทธา สร้างองค์พระไว้ นะ เป็นการที่ กว่าจะมาเจอกัน ผู้ร่วมสร้าง กว่าจะได้พบเจอ กว่าจะได้มีความเชื่อมั่นเชื่อใจ นะเพราะมันใช้ปัจจัยทางโลกนะ ในการสร้างเป็นรูปลักษณ์นะหรือรูปธรรมที่ให้เห็น นะเป็น เพื่อบ่งบอกชี้ถึงความเจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนาคือพุทธกาลจะมีการสร้างพระใหญ่ คนที่สร้างพระใหญ่เขาเขามีความเชื่อ มีความศรัทธา เชื่อมั่นนะ และก็ผ่านอุปสรรคนะการจะสร้าง มีอุปสรรคมากมาย กว่าจะได้ ไปแต่ละอย่างแต่ละขั้นนะ เวลา ความอดทน ความศรัทธาเชื่อมั่น บางครั้งก็ ยอมนะ ไม่ไหว ทนไม่ได้ มีเรื่องราวบีบคั้น นะมีปัญหามีความคิดบีบคั้นให้ต้องแพ้ไป นะมาเสียเวลา นะบางคนก็ ไปดีกว่านะไปทำอย่างอื่นดีกว่า นะการที่เราสร้างพระใหญ่ นะ พระพุทธชินราชนะพระพุทธชินราชานะเป็นพระราชา นะเพื่อถอดถอนนะ หากใครที่เคยได้ นะพบหนึ่งชาติหนึ่ง ได้ มีมีเวรมีกรรมนะ ในบรรพบุรุษนะใน อดีตชาติ ได้เคย ทำอะไรไว้ไม่ดีนะ ทำร้ายเข็นฆ่า เป็นทหารหรือจะเป็น อะไรก็ดีนะ แต่เมื่อมันมีกรรมนะของชาติของบ้านของเมืองของคน ผู้ที่กระทำของทหารทั้งหลาย หรือของผู้เจ้าเมืองเจ้านายนะ ก็ได้ถอดถอนนะพุทธชินราชา นะเป็นการที่ถอดถอนวิบากกรรม ของประเทศชาตินะของ เอ่อเจ้าเมืองนะของพระราชาแต่ละยุคแต่ละสมัย นะคือการถอดถอนวิบากกรรมนะในการสร้างครั้งนี้นะเพื่อให้ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะยังสืบทอด มีความมั่นคง นะ ไม่ เสียหายนะถึงจะมี ไปอันตรายนะ ที่มาทำร้ายทำลาย แต่ด้วยความ เป็นเมืองพุทธเป็น ความเชื่อ ในสิ่ง ในคำสอนในการกระทำความดีนะ เป็นบททดสอบของชีวิตนะของการ ที่จะไปสู่ความสำเร็จ หรือจะไปสู่ อันที่มัน ยิ่งใหญ่ขึ้นก็ต้องมีบททดสอบ นะว่ามีจิตใจเข้มแข็งท้อแท้นะ ท้อใจนะ น้อยใจนะเพราะทำดี แต่ก็ยังมีความน้อยใจนะเป็นบททดสอบ นะทดสอบจิตทดสอบใจ นะในการข้ามพ้น ในการเข้มแข็งนะ บททดสอบมันทำให้เราเข้มแข็ง นะบางครั้งเราท้อ น้อยใจ แต่ถ้าเราแพ้เราก็จะอ่อนแอต่อไป แต่ถ้าเราผ่านมันไปได้ เราก็จะมีใจเข้มแข็งขึ้น นะถึงจะมี มาทดสอบ นะใจเราก็สู้ได้ผ่านได้เข้มแข็งแล้วไม่มีความ อ่อนแออีกต่อไปนะ นะการ ที่เรา มาสร้าง หรือมาทำอะไรสักอย่างนะก็มีบททดสอบ นะยิ่ง การสร้างพระใหญ่นะ เป็นบารมีใหญ่คือทุกคนหลายคนร่วมกันถึงจะเป็นใหญ่ได้นะ แต่ละคนนะร่วมกันหลายคนนะผู้ที่จะ ปรารถนาที่จะถอดถอนวิบากกรรมของตัวเอง นะปรารถนาที่จะสร้างบุญสร้างบารมี ให้มีความ เย็นใจนะมีพลังงานความดีพลังงานบุญ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะด้วยการสร้างบุญสร้าง สร้างไว้ใหญ่นี้เพื่อมันอยู่หลายหลายปีนะมีคนกราบไหว้บูชา นะ ก็เป็นที่ สักการะบูชาไว้หลายสืบทอดไป นะก็จะมี ความ เจริญนะมีความ เป็นบุญครับพวก ที่อยู่ข้างหลังและก็พวกที่สร้างไปจากไป นะเราก็จะได้ ระลึกอยู่ในใจ นะเป็นพุทธานุสตินะระลึกถึง องค์พระพุทธที่เราสร้างนะก็จะนำพา จิตใจของเรานะพ้นจากอาบาย ถ้าจิตเราน้อมระลึกถึง นะ องค์พระพุทธ นะที่เราได้สร้าง นะที่เราได้ร่วมบุญ มันก็จะพาเราพ้นอาบาย เพราะจิตเรา นึกถึงบุญที่เราสร้าง นะนึกถึงองค์พระพุทธที่เราสร้าง จิตก็จะไปสู่ ความสุขนะ ในการที่สร้างเพื่อรวบรวมผู้มีบุญ ผู้ที่มีใจที่จะ ศรัทธาเลื่อมใสนะในพระธรรมก็ดี นะเพื่อ ให้เราได้ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ นะ ยึดเหนี่ยวพระพุทธยึดเหนี่ยวพระธรรมคำสอน นะก็จะพาจิตใจเราพ้นทุกข์ นะ ขอเพื่อเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะผู้ที่จะเข้ามาร่วมบุญ นะพอเป็น แนวทางในการที่สร้างนะ ในสวนธรรมพุทธนโมพุทธายะนะสำหรับวันนี้ เดี๋ยวเราก็จะได้เจริญ นะ กำหนดลมหายใจ เอาความรู้สึกเราติดอยู่กับลมหายใจ นะความรู้สึกของเราติดอยู่กับลมหายใจ ลมหายใจของเราเนี่ยเปรียบเหมือนร่างกาย ความรู้สึก เปรียบเหมือนหัวใจ เรามีร่างกายที่กว้างใหญ่ เท่ากับลมหายใจเท่ากับอากาศธาตุ มีร่างกายที่กว้างใหญ่ มีความรู้สึก เป็นหัวใจ มีสติความรู้สึกเป็นหัวใจ มีกายที่ ละเอียด เหมือนกับธาตุลม มีกายที่ละเอียด ทุกอนูที่ผ่านไป นะที่มันซึมซับ ที่มันผ่าน กายไปผ่านความรู้สึกไป อยู่ในทุกคน เมื่อหายใจเข้าไปอยู่ในสัตว์ อยู่ในผู้ที่มีลมหายใจอยู่ในจิต ตัวตนก็คืออากาศ ความละเอียดของอากาศเล็กๆ มีตัวตนเล็ก แต่มันใหญ่ เหมือนกับมันผ่านเราไปได้ทุกอย่าง ลมผ่านเข้ามาเย็น เย็นด้วยมีความรู้สึก เหมือนที่เราเกาะลมไว้หายใจ ความรู้สึกไว้กับลมเมื่อเมื่อไรมันเชื่อมกันได้ ร่างกายนี้ก็คือลมหายใจ นะเป็นธาตุลม ธาตุอากาศ มันโลกก็อยู่ใน กาย โลกก็อยู่ในกาย เมื่อรู้โลกก็รู้คน รู้อารมณ์ รู้ใจ ว่าเราได้เดินทางผ่านโลก ผ่านกาย นะ ไม่นาน ก็ต้องจากไป จากโลกนี้ไป จากโลกที่มีกายหยาบแบบนี้ไป ใช้ ผ่านมา เรียนรู้ แล้วก็จากไปให้ได้ หรือบางคนมาแล้วก็ติด หลงยึดหลงมั่น กลายความจริงออกไปได้ เพราะ ถูก คำสอน ให้ยึดเป็นนามเป็นรูป แต่เมื่อเจอพระธรรมคำสอน ให้พิจารณาคลายความยึดมั่นถือมั่น คลายความเป็นชื่อ ให้เห็นเป็นความจริง ว่าชื่อ เป็นแค่ ให้เรียกกัน พอให้รู้จักกัน ร่างกาย ก็ใช้ไม่นาน ก็ต้องเสื่อมสลายไป อารมณ์ เพราะมีชื่อมีกาย เพราะโดนกระทบ ก็เลยมีอารมณ์ ทีนี้เราก็คลายออก ว่าลมหายใจ คือตัวตน แต่จับต้องไม่ได้ มีใจเป็นความรู้สึกหรือสติ เมื่อหมดชื่อ หมดสังขารร่างกาย แต่มีความรู้สึกอยู่ ในความรู้สึกนั้นมันมีแค่ลม ก็เหมือนลมเป็นร่างกาย มันก็เบา ลมมันก็ไม่มีชื่อ นะมันไม่มีชื่อ เมื่อกลายออกเข้าถึงตัวรู้จักตัวเอง นะเป็น ธรรมธาตุ หรือธาตุ ที่เข้าใจธรรมเข้าใจสัจธรรม เข้าใจที่ทำไมถึงติดทำไมถึงไปไหนไม่ได้ เพราะมันมีมี มีเรามีความ ผูกพันมีความโกรธมีความแค้น มีอะไรมากมายเข้ามา เราก็เลยไม่เป็นอากาศที่บริสุทธิ์ เขาไม่เป็นอิสระจากพวก ชื่อนามรูปเกียรติแค้นอาฆาตพยาบาทตัวตน มันมีอยู่ ก็เลยไม่เป็นอิสระ เมื่อเรารู้สึกแค่ลมมันก็เป็นอิสระ เป็นจิตความรู้สึกที่ ใสแล้ว สะอาด เป็นอนูเล็กๆร่างกายเปรียบเหมือนอนูเล็กๆเหมือนเซลล์เล็กๆเป็นธาตุเล็กๆธาตุลมที่มันพัดผ่าน พัดผ่านความรู้สึก เย็น มันเข้าไปทุก อนูของความรู้สึก เพราะร่างกายมัน มันละเอียด นะ มันไม่ทึบอีกแล้วมันละเอียด มันก็ผ่านช่อง ผ่านร่างกายไป ผ่านความรู้สึก ลมที่หายใจเข้ามาก็เปรียบเหมือน เปรียบเหมือนจักรวาลนะ หายใจเข้ากระทบกับความรู้สึกของเรา คือกระทบสติรู้ว่ามันลมมันสว่างมันสะอาดมันเย็น